เหรียญสตังรูนิกเกิลและทองแดงนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าชำรุดนะคะป้านาถจะไม่คิดตังค์ให้นะคะ แต่ถ้าน้อยๆก็จะให้นะคะ แต่ชำรุดเยอะๆคือขายไม่ได้แน่ๆนะคะ ที่ขายไม่ได้แน่ๆชำรุดที่ถึงกับขายไม่ได้เลยนะคะ ไม่มีคนซื้อแน่นอนอะไรเงี้ย ก็จะไม่คิดตังค์ให้นะคะ อาจจะยกตัวอย่างให้ดู อย่าง อย่างเหรียญเนี่ยค่ะ ชำรุด
เป็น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 ชิ้นหรือเป็นเป็นเป็น
เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะชำรุดคือเขาสึกเยอะอะค่ะ อันนี้ขายไม่ได้นะคะ ไม่รับซื้อ รับซื้อเหมือนกันนะคะ แต่จะให้ราคาถูก จะไม่ให้ จะไม่ให้แปดบาทปกตินะคะ เพราะอย่างแปดบาทเนี่ยป้านาถอาจจะไปส่งได้สิบบาทเก้าบาทใช่ไหมคะ แต่ อย่างถ้าชำรุดอะ ชำรุดมาเหรียญหนึ่งนะคะ กินทุนป้านาถไปแปดบาท สิบเหรียญป้านาถยังไม่ได้เท่าทุนเลยนะ จริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ไม่รับนะคะ เหรียญชำรุดนะคะ เหรียญสิบบาทชำรุด ไอเหรียญสิบบาท เหรียญสตังรูชำรุดไม่รับซื้อนะคะ เหรียญปกติค่ะ สตังรูปกตินะคะ มีนิกเกิลและทองแดงรับซื้อเหรียญละแปดบาทค่ะ
แถวรังสิต
ตังรูเขาก็จะมี นิกเกิลทองแดงนะคะ มีเริ่มต้นที่ครึ่งสตังค์มีไหมเนี่ยครึ่งสตังค์มีเริ่มต้นที่ครึ่งสตังค์หนึ่งสตังค์นะคะ แล้วก็นิกเกิลก็จะมีห้าสตังค์และสิบสตังค์ค่ะ ส่วนทองแดงนะคะ ครึ่งสตางค์และหนึ่งสตางค์ครึ่งสตางค์ไม่มีมาค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ รับซื้อแปดบาทรวมทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าเป็นเงินสตางค์รูแบบนี้เลยนะคะ แต่เป็นเนื้อเงินนะคะ ดูก่อนว่ามีเนื้อเงินปนมาไหม ไม่น่าจะมีค่ะ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะคะ รับซื้อเหรียญละห้าสิบบาท เพราะเงินนะคะ จะชำรุดยังไงเขาก็หลอมได้นะคะ หลอมก็ได้ประมาณเกือบห้าสิบอะ ช่างกรำหลอมเอ่อเป็นเนื้อเงินหลอมอะนะคะ ก็ได้ราคาอยู่ เพราะฉะนั้นเขายังไงเขาก็เป็นเงินเขาเนื้อเงินการันตี ค่ะ ถ้าเป็นเหรียญเงินนะคะ เงินเขาก็จะมี ห้าสตางค์สิบสตางค์ ห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบสตางค์ค่ะ เนื้อเงิน
สี่ร้อยห้าสิบโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอย่างเงี้ยชำรุดนะคะ
ครับครับครับขอบคุณมาก
เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะชำรุดอย่างนี้ไม่รับซื้อค่ะ ไม่ไม่ไม่คิดราคาให้นะคะ อันนี้อันนี้ชำรุด อันนี้ดูแทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นเหรียญสตางค์นะคะ แบบนี้ค่ะ อ่า อันนี้ไม่รับแน่นอนนะคะ อันนี้ให้ให้ให้ใครซื้อน่ะ ซื้อแปดบาทเขาก็ไม่เอาสองบาทเขาก็ไม่ซื้อนะคะ เว้นแต่คนที่มีความจำเป็นต้องใช้ที่เขาไปทำพิธีอะไรเงี้ย อ่าเขาอาจจะหาอะไรไม่ได้เขาก็ซื้อค่ะ โอเค มาดูต่อกันว่ามีอะไรอีก สตังรูไปแล้ว แกะ อันนี้ หนึ่งบาท หนึ่งบาท หนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระ ค่ะ นะคะตามที่ป้านาถบอกเลยนะคะตามที่ป้านาถแจ้งไปแต่อันนี้เขาชำรุดเนาะเขาจริงๆค่ะป้านาถรับแยกอยู่แต่เขาอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดให้ นะคะเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระมาแบบนี้นะคะ คละวาระรวมๆวาระมาแบบนี้ค่ะเหรียญหนึ่งบาทนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสี่บาทค่ะ นะคะทุกคน ป้านาถบอกราคาหยิบอะไรมาป้านาถบอกเลยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้ให้เสียเวลาทุกคนก็ได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะดูเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระค่ะ หนึ่งบาทที่ระลึกเหรียญใหญ่อะนะคะเหรียญหนาอ่ะอันนี้ด้วยก็สี่บาทเหมือนกันอันนี้ก็เป็นที่ไม่ไม่ไม่เป็นที่ระลึกนะคะเป็นหมุนเวียนแต่ก็รับเท่ากับที่ระลึกเหรียญตราแผ่นดินนะคะเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกและเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยห้า รับซื้อเหรียญละ สี่บาทพูดถึงตราแผ่นดินเนาะอันเนี้ยค่ะเขาคนละปีกันนะตราแผ่นดินเขาจะมีสามพศเนาะ อันนี้เขาก็จะมีมาสองเนี่ยที่เห็นนะคะตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยสี่เห็นไหมคะ ตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยสี่และตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้าเขาคล้ายกันมากนะคะแต่ด้านหน้าเขาจะไม่เหมือนด้านหน้าเขาจะเป็นสองพระองค์ ค่ะ เหรียญบนนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ ตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยสี่รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาทนะคะ อ่า ตอนนี้ป้านาส่วนมากจะให้ลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะทุกคนใครต้องการขายนะคะทักไลน์มาค่ะเพิ่มเพื่อนมาในไลน์ แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญส่งมาหรือไม่ก็นะคะถ่ายถ่ายรูปแล้วก็ลงมาใต้คอมเมนต์นะคะใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ถ้าลงใต้คลิปไม่ได้ก็ทักไลน์มา แล้วก็ส่งมาให้ดูทางไลน์นะคะรับซื้ออะไรบ้างรับเท่าไหร่ป้านาก็จะบอกราคาไปนะคะถ้าตกลงขายป้านาให้ที่อยู่ค่ะ ส่งของมาของถึงแบบนี้โอนเงินทันทีนะคะของถึงโอนเงินทันทีค่ะส่งมานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการซื้อขายนะคะห้ามทำใบใดๆทั้งสิ้นไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นห้ามทำใบเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรก็ตามห้ามโอนเงินให้ ผู้ซื้อเด็ดขาดนะคะห้ามเลย นะคะถ้าแล้วอีกกรณีหนึ่งนะคะถ้าใครบอกว่ารับราคาสูงนะคะอย่างส่วนมากเลยเหรียญตราแผ่นดินกับเหรียญ กาญจนาคนจะ คนจะมีเยอะไงจะมีทุกบ้านนะคะเขาก็จึงเอาเหรียญเนี้ยมามาล่อว่ารับซื้อราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะโปรดเอะใจนะคะโปรดระวังด้วยค่ะ โปรดพิจารณาให้ดีนะคะว่าจริงไหม อย่างตราแผ่นดินน่ะที่มีคนประกาศรับซื้ออันนั้นเขารับจริงนะคะที่บอกว่าอะไรอ่ะ หัวชฎาตรงยอยักษ์อะไรประมาณนั้นอันนั้นมีค่ะมีจริงรับซื้อจริง เหรียญมีจริงแต่หายากค่ะ โอเคตามนี้นะคะสรุปว่า เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะคะป้านาถรับซื้อ ปีสองพันห้าร้อย สี่ เหรียญละยี่สิบบาทสองพันห้าร้อยห้ารับซื้อสี่บาทจ้ะชัดเจนตามนี้โอเค นะคะจะได้ดู จะได้ดูเหรียญอื่นต่อไป อันนี้จะเป็นเหรียญสองบาท อันนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาท สองบาทหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทค่ะ อ่ามาดูกันต่อ